ซาร่าคาซิงกินี ตอบแล้ว แพลนจะมีลูกคนที่สามจริงหรือไม่ ผ่านมรสุมดราม่าศึกชิงลูกและกลับมาใช้ชีวิตปกติสุขแล้วสำหรับซาร่าคาซิงกินี ซึ่งตอนนี้เธอได้กลายเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวลูกสอง ที่พยายามเลี้ยงลูกน้อยน้องแม็กซ์เวลล์และน้องเอมิลี่อย่างมุ่งมั่นด้วยความรัก ล่าสุดซาร่าได้เปิดโอกาสให้กับแฟนคลับได้เข้ามาถามคำถามใน ไอ จี Story ระหว่างที่ลูกๆหลับ ซึ่งมีคำถามหนึ่งจากชาวเน็ตที่พิมพ์เข้ามาว่าอยากมีคนที่สามสี่ไหมคะ มีลูกๆน่ารักแบบนี้ ถ้าเป็นเขาเขาจะมีอีก โดยซาร่าได้ตอบว่าเคยคาดฝันอยากมีลูกแค่สองคนค่ะ อยากมีชายหนึ่งหญิงหนึ่ง ตอนนี้ได้ตามปรารถนาเลยค่ะ ต้องขอบคุณพระเจ้าจริงๆ ถ้าติดตามซาร่ามา จะเห็นซาร่าจะบ่นอยากที่จะมีลูกสาวมาหลายปี จังหวะห่างกับแม็กแบบพอดีเลยค่ะ แม่จะได้ไม่เหนื่อยมาก เพราะคนโตดูแลตัวเองช่วยเหลือตัวเองได้ประมาณหนึ่งแล้วจริงๆ สามสี่ คนนี้ต้องคิดหนักเลย เป็นเรื่องของอนาคต แต่ถามตอนนี้ใจยังคงปักว่าอยากมีลูกแค่สองคนเท่านั้นค่ะ นอกจากนี้ยังมีแฟนคลับได้ถามถึงสภาพจิตใจของเธอว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งเธอเองก็ได้บอกว่าตอนนี้ดีขึ้นมากๆแล้วอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ